คนที่เกิดวันศุกร์ตามตำราอโยธยาโบราณนะครับนะเขาได้กล่าวถึงคุณไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับเขาบอกว่า ผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในอิทธิพลของพระเจ้าแห่งความรักนะครับ คนที่เกิดวันนี้เนี่ย มีความสวยงามนะเป็นเจ้าแห่งราคะจริตนะครับและขุนคลังนะครับขุนคลังนี่ก็ตามภาษาสมัยใหม่นี่ก็พูดถึงว่าแบบเป็นเจ้าแห่งการเงินแล้วว่ากันอย่างนั้นนะ คนที่เกิดวันศุกร์นี่นะครับนะ เป็นบุคคลอันเร้นลับนะและมีความซับซ้อนในเรื่องของจิตเรื่องของใจนะครับแล้วก็คนที่เกิดวันนี้เนี่ยนะ เป็นคนที่ มีความคิดสองแง่สองมุมนะหรือเป็นคน สองความคิด สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์แล้ว เป็นบุคคลที่มีความทะเยอทะยานใฝ่ฝัน มักจะมีญาติมิตรอุดหนุนค้ำจุน อยู่เรื่อยไป สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ชอบความบันเทิง เริงสุขทางใจ มักมีอารมณ์ที่เยือกเย็น ชอบความสนุก เป็นบุคคลที่มีลักษณะ ที่ดี มีสง่าและราศี เป็นบุคคลที่นิสัยใจคอ เรียบร้อย สุภาพ และอ่อนโยน เป็นคนที่มีความนิ่มนวล และสงบเสงี่ยม เป็นบุคคลที่รักสวยและรักงาม ชอบศิลปะวิทยาและการเสริมสวยยิ่งนัก ด้วยนิสัยใจคอแล้วสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นั้นตามตำราได้กล่าวไว้ว่ามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่างเจรจา ลักษณะนิสัยนั้นซื่อสัตย์ รู้จักเก็บหอมและรอมริบ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์แล้วเกิดศุกร์เสีย สมบัติ ทรัพย์สินหลักฐานจะไม่ดี จะมีความปากเปราะ บริวารจะเบียดเบียน เวลาชะตาอับ เมื่อน้อยฟกช้ำเพราะตกช้างม้าวัวควาย หรือสัตว์สี่เท้าให้โทษ อันนี้คือภาษาโบราณนะครับ <laughs> ถ้ายุคสมัยใหม่ก็อาจจะเล่นแล้วก็หกล้มนะมีแผลฟกช้ำดำเขียวนะครับ ตามตำราก็ได้กล่าวไว้อีกว่านะตกจากที่สูงนะมักจะตกจากที่สูงนะก็อาจจะเป็น เด็กที่ซนอะไรนึงครับนะเขาเรียกว่าถ้าศุกร์เสียเนี่ยดาวศุกร์เสียคือเหมือนแบบ มีเรื่องร้ายๆเกิดกับคนที่เกิดวันศุกร์อะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วก็จะมีนิสัยที่มักง่ายนะมักขี้บ่น มักจะเป็นคนที่เจ้าทุกข์ ถ้าเกิดเวลาที่สุขเป็นใจนะก็จะเป็นคนที่ เจ้าระเบียบ เป็นคนที่จิตใจดีชอบอาสา มีความสงบเสงี่ยม มีลักษณะนิสัยสุภาพ มีความมัธยัสถ์ มีสติปัญญาที่ดี มักจะมองเห็นการไกล รู้บาปบุญคุณโทษ รู้ผิดรู้ชอบในจิตใจ อาชีพที่เหมาะสมกับคนที่เกิดวันศุกร์ เป็นนายธนาคาร นาฏศิลป์ และการบันเทิง เป็นนักร้อง นักดนตรี นักตกแต่ง นักเสริมสวย ช่างศิลปะสวยงามทุกชนิด เป็นพ่อค้าเครื่องประดับกาย ค้าขายเครื่องสำอาง และคนขายอาหารการกิน ลองมาดูกันนะครับว่าตำราอโยธยาที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับแหมตรงกับคุณมากน้อยขนาดไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้บ้างนะครับนะก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับคำคอมเมนต์ทุกคำแล้วก็ขอบพระคุณที่ทุกท่านแวะเวียนมารับฟัง คลิปนี้นะครับขอบคุณจากใจครับผม